สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นพีชนะคะ ก็คืออันนี้เงินปอนอของน้องมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าน้องช่วยทักไลน์พี่มาทีนะ ก็อันนี้น้องให้ที่อยู่แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยเขียนทีหลังนะ ก็ที่สั่งไปนะคะจะเป็นปังแผ่นนะคะ มีกลิ่นนะ แล้วก็จะเป็นโมจิยืด แล้วก็เป็นซาลาเปาโดนกัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็สั่งไปเป็นแครกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นแครกเกอร์กระรอกนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็สั่งไปเป็นฮิราคุมะเฮดบันนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเจดีมนะคะ ก็จะมีเป็นปังปอนี่นะคะ แล้วก็จะเป็นปังแผ่น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็ไปสั่งไปเป็นไอติมชินนามอนค่ะ แล้วก็เป็นบันเมลอนของเจดีมนะ แล้วก็มีเป็นสมุดโน้ตเล่มใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็สั่งไปเป็นคูมาเฮดบันนะคะ แล้วก็เป็นคูมาบอล เอแบค แล้วก็เป็นซาลาเปาขาวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นยางลบค่ะ แล้วก็เป็นอีโมจิบันนะคะ ทั้งหมด แปด ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็สั่งไปเป็นสตรอเบอรี่นะคะ จัมโบ้ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ แล้วก็เป็นปอมปอมปูลินค่ะ สมุดโน้ตเล่มใหญ่นะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นบันกูเรทามะนะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ เป็นกูบันกูเรทามะสีเหลืองนะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ทั้งหมด ห้า ชิ้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นบันอิโมจิสีเหลืองนะคะ สามชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นบันอิโมจิแก้มแดง สองชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งเก้าคนมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยว